การยึดรัฐเว่ยในปี สองร้อยยี่สิบห้า ปีก่อนคริสตกาลเป็นเหตุการณ์ที่จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ถึงความโหดร้ายและชาญฉลาดในการใช้สภาพภูมิศาสตร์ให้เป็นประโยชน์ โดยรัฐฉินเลือกใช้น้ำเป็นอาวุธ แทนการใช้กำลังทหารบุกตรงๆ เมืองหลวงของรัฐเว่ยชื่อว่าต้าเหลียง ปัจจุบันคือเมืองไคเฟิง ถือเป็นเมืองที่ยึดได้ยากที่สุดแห่งหนึ่งในยุคนั้น เมืองนี้ตั้งอยู่บนจุดเชื่อมต่อของคลองและแม่น้ำหลายสาย มีคูเมืองที่กว้างและลึกมาก ล้อมรอบกำแพงเมืองถึง สาม ชั้น กำแพงเมืองถูกสร้างให้สูงและหนาเป็นพิเศษ จนการใช้เครื่องกระทุ้งหรือบันไดปีนทำได้ลำบากมาก จินซีฮ่องเต้ทรงมอบหมายให้หวังเปิ้ลนำทัพทหาร หกแสน นายเข้าตีรัฐเว่ย หวังเปิ้ลตระหนักดีว่า หากใช้การล้อมเมืองแบบปกติ อาจต้องใช้เวลานานหลายปี และสูญเสียทหารมหาศาล เขาจึงมองหาวิธีอื่น หวังเปิ้ลสังเกตเห็นว่า ระดับน้ำในแม่น้ำหวงโหและคลองหงโก อยู่ในระดับที่สูงกว่าพื้นถนนในเมืองต้าเหลียง เขาจึงสั่งการให้เกณฑ์ทหารและแรงงาน ขุดทางระบายน้ำใหม่เพื่อเบี่ยงทิศทางน้ำจากแม่น้ำเหลือง ให้ไหลตรงเข้าสู่เมืองหลวง รอจนถึงฤดูน้ำหลากเพื่อให้ปริมาณน้ำมีมากพอ จากนั้นจึงปล่อยน้ำให้ทะลักเข้าทั่วเมือง เมืองต้าเหลียงถูกน้ำท่วมขังอย่างหนักเป็นเวลาต่อเนื่องถึง สาม เดือน น้ำที่ไหลเชี่ยวและขังนานทำให้ฐานรากของกำแพงเมืองที่เป็นดินอัด เริ่มอ่อนตัวและถล่มลงมาในที่สุด ประชาชนและทหารในเมืองล้มตายเป็นจำนวนมาก จากทั้งกระแสน้ำโรคระบาดที่มากับน้ำ และความอดอยากเนื่องจากเสบียงถูกน้ำท่วมเสียหาย เห็นสภาพเมืองที่พังพินาศและไม่มีทางสู้ จึงตัดสินใจเปิดประตูเมืองยอมแพ้ต่อหวังเปิ้ล เพื่อรักษาชีวิตคนที่เหลืออยู่ หลังการยอมแพ้รัฐเว่ยถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐฉินทันที โดยถูกตั้งเป็นมณฑลดั้งจวิน ความสำเร็จของหวังเปิ้ลในครั้งนี้ทำให้ชื่อเสียงของเขายิ่งใหญ่ขึ้น และเป็นการตัดกำลังสำคัญที่ขวางทางรัฐฉิน ในการมุ่งหน้าไปจัดการกับรัฐฉู่ที่อยู่ทางใต้ การยึดรัฐเว่ยแสดงให้เห็นว่ากองทัพของจินซีฮ่องเต้ไม่ได้มีดีแค่การรบภาคพื้นดิน แต่ยังมีความรู้ด้านวิศวกรรมและการจัดการแหล่งน้ำที่ก้าวหน้ามากในยุคนั้น